เราว่านะ ขายอาหารน่ะ ถ้าขายถูกอะ กำไรพอประมาณน่ะ มันก็ได้บุญ แต่ถ้าเอากำไรมากเกินไปอะ คุณก็รวยแต่ชาติเนี้ยนะ อืม คือช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็แย่นะ คนก็ ยากจนขึ้นนะนะ ถ้าเราขายอาหารแล้ว เราขายถูกอะ มันก็ถือว่าได้ช่วยเหลือคนอื่นนะนะ คือบางทีอะ รวยเกินไปมันก็ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ทำอะไรเนาะคนเดียว มันก็ควรจะแบ่งปันคนอื่นบ้างอะนะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ คือคนเราจะรู้ว่า คือเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือเปล่าเนี่ย บางทีก็ดูกับการที่สมมติเขาเป็นคน คนขายอะ ก็ดูที่การที่เขาตั้งราคาขายด้วยนะ ถ้าเขาตั้งราคาสูงเนี่ยคือ มันอาจจะไม่ ออกจะเป็นแนวเราเรามีความรู้สึกออกจะเป็นแนวเห็นแก่ตัวด้วยซ้ำนะ อืม คือเขาอาจจะคิดถึงความพอใจนะ ขายให้คนรวยใครพอใจมากินก็มากินนะนะ แต่ เราเราคิดว่านะความคิดเราอะ คือถ้าเป็นเราอะ เราก็คงไม่ตั้งแพงเวอร์อะ อืม เพราะว่าเราก็อยากจะขายได้มากๆอะนะ ปริมาณมากๆอะไรเงี้ย อืม แต่ว่า ก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนนะนะ อืม